เราจะให้น้องเกณฑ์ทายเครื่องดื่มกัน
กติกาคือเกณฑ์กินและเกณฑ์ต้องทายทำได้ไหมครับ
ไม่ใช่หรอกมันเลือกที่อยากกิน
<laughs> ฟังวินาศเดี๋ยวนะรู้สึกไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะเกมนี้สวัสดีครับพ่อเอ
แม่แอนค่ะ
โอเควันนี้เรามีเกมให้น้องเกณฑ์เล่นอีกแล้ว
ใช่แล้วนะคะเราจะให้น้องเกณฑ์ทายเครื่องดื่มกัน
นะคะจะเห็นได้ว่ามีแก้วปริศนาทั้งกระตรงกระติกเนี่ยที่มันทึบแสงเนี่ยนะคะใส่น้ำต่างๆซึ่งมันก็จะมีน้ำต่างๆเรียงกันอยู่ข้างหน้า
6 แก้ว ใช่ค่ะ
นี่เรียงตามลำดับไหลมาแล้วก็เดี๋ยวกติกาคือเกณฑ์กินและเกณฑ์ต้องทายทำได้ไหมครับได้นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวมาชมกันว่าน้องเกณฑ์จะทำได้ไหม พร้อมนะแก้วแรกนะหนูต้องทายนะ1 2 3น้ำลายดูสิในบรรดา 6อันนี้น้ำอันไหน
ไหนชี้สิชี้สิ ไม่ใช่ไม่ใช่แถวหน้าไอ้ของหนูเอานี่ออกให้หมดก่อนอิน
เลือกอันไหนเลือกอันไหน ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอกมันเลือกที่อยากกิน
<laughs> ฟังวินาศเดี๋ยวนะอันนี้น้ำเปล่าไม่ใช่เหรอเกณฑ์เอ้ยเดี๋ยวอันเนี้ยเป็นน้ำเปล่าหนูต้องเลือกขวดไหน น้ำเปล่าคืออันไหน
กินไป กินไปอ่ะเข้าใจยังเข้าใจยัง
อ่ะเดี๋ยว อันนี้เป็นบททดสอบแรกนะฮะ
คือต้องสื่อสารก่อนนะ
คือ
หนูกินอะไร
ดูจะพังอ่ะอย่าเพิ่งหยิบออกมาถอยลงมาใหม่
ลองใหม่ลองใหม่
รู้สึกไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะเกมนี้อ่ะอยากกินอันไหนไม่ต้องกินจากในกระติกแล้วไปทายอันนี้ลองกินดูสิ
ไม่เขาไม่เข้าใจ
อ๋ออยากกินอันนี้ก่อน
อ่ะลองกินแล้วดูสิมันคืออะไรรู้ไหม
น้ำอะไรรู้ไหม
นี่อาชี้
อ่ะหยิบสิหยิบสิถูกต้องไหมทีมงาน
ต้องถามแม่แอนครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ น้ำส้มจริงเหรอพิสูจน์แล้วใช่ถูกต้อง1คะแนนอ่ะกินต่อ <laughs> อ่ะเดี๋ยวฉี่แตกต่อไปโจทย์ข้อที่2เอาอันนี้ชิมแล้วทายถูกไหน น้ำอะไรหมดนี้มีโยเกิร์ตมีน้ำซีวิตนะมีน้ำมะพร้าว
คือน้ำอะไร น้ำองุ่นมีน้ำส้ม
มีน้ำองุ่นน้ำส้มน้ำเปล่าไอเนี้ยที่หนูกินไปเมื่อกี้คือน้ำอะไรอ่ะกินที
ไปหยิบมาดูสิ
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะถูกต้องนะคะ
โอ้ยเก่งเลยได้จริงด้วย
ป๊าป๊าเปิดดูอีกทีนึง
ไม่น่าเชื่อเดี๋ยวขอชิมให้ที ใช่ไม่มั่วไม่มั่ว
ใช่ใช่ไหม เก่งมากอ่ะ
อันนี้กินน้ำส้มต่อเดี๋ยวกินแก้วต่อไปก่อน
เนี่ย
กินแก้วต่อไป
หยุดก่อนหยุดก่อนคือน้ำอะไร
อ่ะคิดว่าน้ำอะไร น้ำองุ่นเหรอจริงเหรอชี้สิชี้นี่น้ำองุ่นอยู่ไหนโอ้
เอาขวดไหน ถูกต้องถูกต้องจริงๆคือแม่แอนถ่ายรูปเก็บไว้นะว่าแบบเฉลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่รู้อ่ะถูกต้องจริงๆ
ฮะจริงเหรอโอ้ อันต่อไปเหลือ3อัน
เดี๋ยวเนี่ย
อันยังคงคันมากินน้ำส้มต่อไปเดี๋ยวก่อน
อ่ะตาขวดนี้มั่งขวดนี้ คืออะไร
น้ำอะไรนะทายต่อสิอุ้ย
คืออะไรไหนลองหยิบดูสิ
คือไหนคือไหนเลือกสินมเปรี้ยวจริงป่ะฮะใช่เหรอรู้อย่างเดียววันนี้เดี๋ยวขี้แตกแน่เลย
ถูกต้อง <laughs> จริงด้วย
อ่ะสุดท้ายละ
เฮ้ยแต่จะบอกว่าเก่งนะ
ไม่แม่นมากเลย
อันเนี้ยไม่เคยให้กินนมเปรี้ยว
เออใช่แต่ว่าทายได้ถูกมากอ่ะอันสุดท้ายลองชิมดูสิ
แต่หยิบถูก ชิมก่อน
ไม่เอาแล้วเหรอทำไมอ่ะ
ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อนอันสุดท้ายจะได้
ชิมก่อนชิมก่อน
น้ำอะไร
อันไหนชี้ดิน้ำมะพร้าวถูกหมดเลยอ่ะ
ถูกหมด เลย
โอ้แสดงว่าคือต่อให้เขาเนี่ยไม่เคยกินน้ำไอ้อย่างนี้จริงๆนะแต่เขาก็สัมผัสได้ว่านี่คือน้ำองุ่น
ใช่ อันเนี้ยไม่เคยซื้อให้กินเพราะปกติจะไม่เคย
นี่ก็ไม่เคยได้กิน นี่ก็แทบไม่เคยได้กินอันนี้เคยกิน
น้ำส้มอย่างเงี้ยคือมันรู้รสชาติส้มแล้วแต่ว่าขวดแบบเนี้ยก็คือไม่เคยให้กิน
ใช่ถือว่าเก่งระดับนึงนะ
เก่งมากเดาแพคเกจจิ้งผลิตภัณฑ์ได้ด้วย
อ่ะเกมวันนี้อาจจะง่ายไปเดี๋ยวคราวหน้าเราจะเอา2อย่างมา mix กัน
โอ้โหป๊าป๊า อธิบายให้มันเข้าใจก่อนแค่นี้ก็เกือบตายแล้ว
เอาลองดูใครว่าน้องเกณฑ์เก่งนะคะบอกด้วยนะคะอ่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะทุกคนน้องเกณฑ์เก่งมากบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย